ต้อนรับเข้าสู่ช่อง KaChaPond Channel นะครับ โอ้ทำไมช่วงนี้รู้สึกเข้ามาก็เจอแต่ห้อง bot เว้ย น้องๆเคยสงสัยไหมครับ ปัจจุบันเนี่ยตัวละคร Legendary ตัวไหนโกงที่สุด ตัวละคร Legendary นะครับก็จะมี meta ไปแต่ละ patch แต่ละ patch เนาะ เพราะงั้นนะครับวันนี้พี่จะมาพูดถึงตัวละคร Legendary ที่โกงที่สุดในตอนนี้นะครับ ในปัจจุบันนะครับตัวละคร Legendary เนี่ยมีเยอะมากเลย ซึ่งมันก็จะมีช่วงสมัยของมันนะว่าตัวไหนโกงสุดนะครับ อย่างจะมีช่วงหนึ่งก็จะเป็นตัว Force ดี เจ Speaker Man นะครับที่แบบตึงมากๆเลย แต่พี่แกก็โดน nerf บ่อยเหลือเกินนะครับ แล้วก็มาเป็นตัว Cupid เนาะ Cupid ก็โดน nerf ไปรอบหนึ่งนะครับ patch ก่อน meta ก่อนก็จะเป็นตัว Leprechaun Cameraman นะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยก็เป็น Mewing ที วี Man นะครับ Mewing ที วี Man เนี่ยเป็นตัวละคร Legendary ตัวแรกนะครับที่โจมตีเป็นรอบตัวนะครับผม ที่สำคัญคือทำสถานะให้กับพวก Toilet ได้ด้วย ลักษณะคล้ายๆกับตัวอัปเกรด Titan Cinemaman นะครับที่สำคัญคือน้องเนี่ยตีเร็วมากนะครับทำให้ติดสถานะบ่อยเกิน ก็เลยถูกนับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่เอามาเล่นดูโอใน Endless แล้วไปได้ไกลมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ wave เลยนะครับ เพราะงั้นนะครับคอนเทนต์ในวันนี้พี่จะทำการทดลองนะครับใช้ Mewing ในการลง Endless นะครับว่าจะไปได้ไกลสุดกี่ wave นะครับโดยหลักๆเนี่ยพี่จะเอาตัว Mewing เป็นตัว damage แค่ตัวเดียวนะครับนอกนั้นก็จะเป็นตัวละครประเภท buff นะครับหรือตัวทำเงินอะไรประมาณนี้เนาะตัวแรกก็ ดี เจ ที วี Man นะครับ ตัวต่อไปก็ Santa นะครับ แล้วก็ Speaker Repair Do หนึ่งตัวนะครับ แล้วตัวสุดท้ายก็จริงๆนะอยากเอาตัว Leprechaun หรือ Green Laser ไปไว้แต่มันจะผิดคอนเซปต์นะครับ เพราะงั้นเอาออกดีกว่า แล้วก็เอาไงดี เอา เอา เอาเป็นตัวตัวไหนดี ตัวทำเงินแล้วกัน เอาตัวทำเงินเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวก็ได้ Scientist Cameraman แล้วกันเนาะ จะได้ทดสอบนะครับว่าถ้ามีตัว Mewing แค่ตัวเดียวที่เป็นตัว damage จะไปได้ไกลกี่ wave นะครับ แบบ auto skip เลยนะครับผม ส่วนตัวนะครับถ้าดูจากคลิปที่แล้วเนี่ยไอตัว Astro เนี่ยสามารถไปได้ประมาณ หกสิบเจ็ด เนาะ ส่วน Hyper ก็ประมาณ ห้าสิบ กว่าๆนะครับ ส่วนมากจะมาตายที่กิจ Toilet นะครับ แต่เราจะมาดูนะครับว่า Mewing ที วี Man ตัวละคร Legendary จะไปได้ไกลกี่ wave นะครับ อ่ะขอฝากร้านซื้อตัวละครหน่อยนะครับ ถ้าน้องๆอยากได้ตัวละครที่ถูกแสนถูก วันนี้พี่ขอเสนอ ร้านซื้อตัวละครที่ถูกแสนถูกอย่างร้าน Bew PaKorn ที่การันตียอดซื้อขายที่มากกว่า หนึ่งแสนชิ้น ไม่ว่าจะเป็น gem หรือตัวละครก็มีขายทุกอย่าง และต้อนรับปิดเทอม summer sale นะครับ สินค้าทุกอย่างทางร้านมีการปรับแบบถูกสุดคุ้มมากๆเลยครับ ขนาด ดี เจ ที วี Man ที่หายากแสนยาก จากราคา สามพัน กว่าบาทลดเหลือเพียง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอง หากนึกถึงสินค้าราคาถูกอย่าลืมนึกถึงร้านค้า Bew PaKorn นะครับก็ตัวละคร Mewing เนี่ยใช้เงินในการลง ห้าร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นพี่ขอทำการวางซันต้าไปก่อนละกัน อาจจะต้องปล่อยๆให้พวก Toilet เนี่ยเดินสัก สามสี่ wave ก่อนนะครับ เนี่ยเพราะมันใช้เงินแค่ ห้าร้อยเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่โกงมากเว้ย ประเด็นคือปกติตัวละคร เอ โอ อี ส่วนมากเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ตีช้านะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวละครประเภท ที วี Man หลายๆตัวนะครับ wave ที่ห้านะครับก็น่าจะได้วางตัว Mewing ที วี Man แล้วนะครับ เอ๊ะไอวางบนลาวาที่เป็น bug นี่เขาไม่แก้เลยเหรอวะ <laughs> หรือว่าเขาจงใจให้มันเป็นอย่างนี้ตลอดไปวะอะเลเวลหนึ่งเนี่ยวาง ห้าร้อย ใช่ไหมอัพขึ้นเลเวลสองใช้ หนึ่งพัน นะครับ ถือว่าโอเคเลยมันใช้ไม่เยอะนะ มันเหมือนแบบ สอง เท่าอ่ะ จากที่ใช้เริ่มต้นเนาะ แล้วดูหน้าน้องสิ หน้าน้องคือโคตรมีมอ่ะ และเท่าที่ดูนะครับ เนื่องจากเป็นตัวละครที่ตีเร็วมากและติดสถานะบ่อยเนี่ยเลยไม่จำเป็นต้องรีบอัพนะครับ ระหว่างทางนี่แทบจะเรียกได้ว่าไปอัพตัวทำเงินก่อนเลยก็ได้นะครับผม wave ที่ เก้า ก็ขึ้นเลเวลสองแล้วนะครับ damage เจ็ดร้อยห้าสิบ ระยะ ยี่สิบห้า cooldown ศูนย์จุดห้า ก็ ดี พี เอส วิละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เพราะความที่มันสามารถวาง bug บนลาวาได้เนี่ยก็ ตีเกือบถึงวงข้างบนสุดนะครับ ดีไม่ดีนะ ตอนเลเวลตันแม่งสามารถตีได้เกือบทางขวาสุดเลยด้วย ก็คือครอบบริเวณนี้หมดเลยอะเพราะงี้พี่ถึงได้ชอบ Mewing ไง มันมันโหดมากเลยเว้ยตอนเนี้ย <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวเอาขึ้นเลเวลสามเลยแล้วกันนะครับผม ใช้เงิน สองพันห้าร้อย ขึ้นเลเวลสาม โอ้โห แล้วดูลด cooldown มาครึ่งหนึ่งอ่ะ ศูนย์จุดสองห้า ตอนนี้คือ damage หนึ่งพัน cooldown ศูนย์จุดสองห้า ระยะ สามสิบ ดี พี เอส วิละ สี่สิบ นะครับ เอ้ย สี่พัน นะครับ พี่ว่าเป็นตัวละครต้นเกมที่ โอ พี เกิน น่าจะโดน nerf ในอนาคตนะครับ คิดว่านะ คิดว่าวิธีเอามาลง Endless สองคนนะครับ ปกติถ้าลง Endless สองคนเนี่ย คนหนึ่งต้องเอาตัว damage หลักไป อีกคนหนึ่งเป็นตัว support นะครับ ตัว support นี่ส่วนมากจะเป็นตัวละครต้นเกมนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ถ้าสมมติลง สองคน Mewing ก็จะเป็นตัว support นะครับผม อ่ะ อัพขึ้นเลเวลสี่เลยนะครับ เลเวลสี่ damage หนึ่งพันแปดร้อย ระยะ สามสิบห้า cooldown ศูนย์จุดสอง หนึ่ง วิตีได้ ห้า ที ดี พี เอส ต่อวิก็อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน นะครับผม ระยะในการโจมตีเนี่ยขนาดเลเวลไม่ตันก็สามารถครอบคลุมบริเวณนี้ได้เกือบหมดแล้วนะครับ เพราะงั้นนะครับปัจจุบันเนี่ยพี่เลยยกให้ Mewing เป็นตัวละครที่พี่เรียกว่าลูกรักที่สุดในตอนนี้เลยนะสำหรับ Legendary นะ Leprechaun ก็ยังโอเคอยู่นะ พี่ยังชอบในส่วนของการที่มันกันสถานะทุกอย่างเว้ย ส่วนคิวปิดนี่ก็เริ่มตกกระป๋องแล้วไม่ได้ใช้ <laughs> อาจจะใช้มาแบบเป็นตัวละครต้นเกมที่ใช้เงินลง หนึ่งร้อยอะเนาะ ส่วน Frost ดี เจ Speakerman นี่ไม่ต้องพูดนะครับ คือไม่เอามาเล่นแล้ว อันนี้คือปล่อยวางไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วน้องดูนี่ขนาดลงแค่ตัวเดียวเนี่ยยังโกงขนาดนี้ ลงหลายตัวคงแบบไปได้ไกลมากๆพี่ตีไว้สัก แปดสิบ wave แล้วกัน อ่ะ อัพขึ้นเลเวลห้าเรียบร้อยแล้วนะครับ damage สามพัน cooldown ศูนย์จุดสอง ระยะ สี่สิบห้า ดี พี เอส ต่อวินาทีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ เบากว่า Leprechaun ก็จริงแต่แม่ง stun ได้แล้วก็วงกว้างมากนะครับ และใน Endless เนี่ยคือทางเดินมันเป็นวงคดใช่ไหม คือวางแค่บริเวณนี้ก็คุมแทบเกือบจะหมดของโซนนี้เลยนะครับ ก็ถือว่ากว้างมากกว้างจริงๆ อ่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ Scientist Cameraman ตัวสุดท้ายแล้วเนาะ อัพขึ้นเลเวลหกโอเคครับ ตอนนี้ตัวทำเงินทุกตัวก็เลเวลตันแล้วนะ ต่อไปเดี๋ยวพี่ขอจัดตัวละครก่อนนะครับ แบบให้มันวางติดๆกันเนาะ จะได้แบบได้ buff ตัว damage รอบๆทีเดียวนะครับ พี่เนี่ยกะจะให้วาง ดี เจ ที วี Man ตัวเดียว แล้วก็ไอตัว Mewing ที วี Man ทุกตัวได้ buff หมดนะครับ เอ๊ะ หรือว่าพี่กำลังสงสัยเรื่องหนึ่งเว้ย ตัวละครประเภททีวีมันมันดูแบบว่า buff ไปเชิงแบบสถานะหมดเลยปะไม่รู้นะ พี่รู้สึกว่าอย่างตัวเชฟเนี่ยมันก็ splash slow ใช่ไหม Sinister Titan ที วี Man อีกอะไหนจะเป็นตัวอัปเกรด Titan Cinemaman อีกอะอย่างไอตัวที่แบบหยุด toilet ได้มันก็จะมีแค่ไอตัว Mewing กับอัปเกรด Titan Cinemaman ก็ของทีวีหมดเลยเนาะแล้วพอไปคาเมล่าเนี่ยคาเมล่านี่หลายตัวนะครับที่ slow ได้เยอะมาก หรือพี่คิดไปเองอาจจะคิดไปเองก็ได้แต่ Speaker เนี่ยสถานะพี่รู้สึกว่าน่าจะน้อยสุดเลยปะไม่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 ใช่น้อยสุด เรียกว่า <laughs> ไม่มีเลยดีกว่า <laughs> ใช่ไหมพี่ไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม Speaker มันไม่มีตัวละคร debuff เลยปะอ่ะแต่เดี๋ยววางตัว ดี เจ ที วี Man ก่อนนะครับ หวังว่าระยะนี้จะครอบคลุมทุกตัวเนาะโอ้โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ เออจริงนะ พี่ว่า Speaker เนี่ยไม่มี debuff เลยนะเว้ยหรือมีวะแต่น้อยอะถ้ามีก็น้อยอะเพราะส่วนมากที่จำได้คือตัวคาเมล่าเนี่ยเยอะคาเมล่าพี่ก้องเนี่ยรู้สึกจะมีตัว ตัว Green Laser Cameraman Mech Camera Upgrade Mech Camera Toxic ใช่ไหม Astro คืออีกหลายตัวเลยเว้ยที่มัน slow ได้ของคาเมล่าเนี่ยอืมหรือว่าเจ้าของเกมเขาจงใจวะอาจจะจงใจก็ได้นะ แต่ที่แน่นะครับ wave สามสิบเอ็ด ดูเลือดบอสไหลเป็นน้ำเลย ต่อจากนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับ พี่ขอทำการ skip แบบไปไกลๆเลยนะครับอาค่ามา wave ที่ ห้าสิบเอ็ด ก็ ยี่สิบ wave นะครับ ตอนนี้พี่ก็เหลือตัวสุดท้ายที่จะวางนะฮะ ก็เป็นตัว Speaker Repair Drone นะครับ ไม่รู้ว่าสำคัญหรือเปล่าเนาะแต่ลงไว้ก่อนนะฮะ คิดว่า wave หลังๆเนี่ยน่าจะได้ใช้เว้ย ดูขนาด wave ห้าสิบสอง พี่แบบ auto skip มายาวๆขนาดนี้ยังไม่เจอปัญหาเลยนะทีมเนี้ย แล้วดูเวลาแบบโคตรเร็วเลยเว้ย wave ห้าสิบสอง เนี่ยใช้ไปแค่ สิบเจ็ด นาทีนี่ถือว่าไวมาก ไวเกิน ตัวละครก็วางเกือบหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวพี่จะเก็บซันต้าไว้ตัวหนึ่งก่อนละกันให้มันฟาร์มเงินไปก่อนเนาะ และนี่ก็คือ wave ที่เราได้ทดลองของตัวละคร Astro Upgrade Titan Cameraman นะครับ คลิปเมื่อวานนี้เองก็ไปได้แค่ หกสิบเจ็ด wave นะครับผม แต่ว่า Mewing ของเรานะฮะไปได้ไกลกว่าที่คุณเห็นนะฮะ ก็ หกสิบเจ็ด ยังสบายๆอยู่เลย เพราะงั้นพี่ได้ถึงรัก Mewing ขนาดนี้ <laughs> เป็นไง ลูกรัก ลูกรักคนใหม่ก็งี้แหละ ส่วนตัวละครอื่นนี่ตกกระป๋องไปแล้ว อวสานอวสานเลย พี่ขอเดาว่า wave แปดสิบ น่าจะสุดแล้ว คิดว่าไม่น่าไปได้ไกลกว่า แปดสิบ เนาะไม่ไม่รู้นะ จาก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด เห็นปะไอตัว Giant Smooth Toilet ก็เริ่มไม่ไหวแล้วเว้ย แล้วนี่พี่ก็ขายซันต้าโซนสุดท้ายมาวางตัว Mewing กันนะ อ่ะ เดี๋ยวขอข้ามไปตอน wave หลังๆเลยแล้วกันนะครับ เอาว่ะ หรือว่าจะมาได้แค่ wave แปดสิบ จริงๆนะครับ มันเริ่มไม่ไหวแล้วเว้ย ไอตัวนี้ก็หลุดไปหนึ่งตัวอาจจะต้องลองขายตัวนี้แล้วมาตั้งตัว Mewing แถวนี้ใหม่นะครับ ถ้ารอดก็น่าจะได้ไปต่อนะฮะ แต่ เอ้ยแต่ก็คิดว่ารอดนะ ดูจากเลือดที่เหลือมันก็ไม่ได้เยอะเว้ยตัวเนี้ย เอา Mewing มาวางเพิ่มสักสองตัวก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ อ่ะ กดวางไปเลยสองตัว เห็นปะเลือดลดอย่างไวเลย ด้วยที่ Mewing เนี่ย ดี พี เอส มันวิละ หมื่นห้าพัน เนาะ ถือว่าเยอะมากมากๆเลยนะครับ เป็นแค่ Legendary แท้ๆ ดี พี เอส ดันมาเยอะกว่าตัว Mythic บางตัวได้ยังไง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  ดี พี เอส หมื่นห้าพันนี่มันเท่ากับตัว Titan Cinema Man เลยปะไหนดูซิ ขอดูตารางเปรียบเทียบไปนะครับ โอ้โห น้องรัก น้องดูข้างบนนะของ Titan Cinema Man และข้างล่างเป็นของ Mewing ที วี Man นะครับ ดี พี เอส หมื่นห้าพันเท่ากันเลย ตัวหนึ่ง Mythic ตัวหนึ่ง Legend ก็เข้าใจแหละว่ามันเป็น Mythic เก่าแต่ว่าปรับหน่อยไหม <laughs> ปรับหน่อยก็ได้นะ เห็นอย่างนี้บางทีก็รู้สึกสงสารตัวละครเก่าๆเหมือนกันนะเนี่ย สรุปอาทิตย์ต่อไปนะครับ Mewing ที วี Man โดน nerf แบบ damage หายไปครึ่งหนึ่งนี่คือบรรลัยเลย ตอนแรกเนี่ยพี่มองไว้ แปดสิบ wave นะครับ ตอนนี้ก็มาเกินแล้วเนาะ แปดสิบสาม wave ถ้างั้นนะครับแสดงว่าตัว Mewing เนี่ย ถ้ากรณีเราไม่ auto skip นะครับ ไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนนะครับผม อย่างบอสตัว wave แปดสิบ นะครับ Dual Cargo Toilet ก็ถือว่าเลือดน้อยมากเลย แค่ หก ล้านเองนะครับ แป๊บเดียวก็น่าจะตายห่าแบบรวดเร็ว <laughs> เอาเป็นว่าก็ตอนนี้มั่นใจและการันตีน่าจะไปได้ถึงสักประมาณ เก้าสิบ wave นะครับ บอส wave แปดสิบนี่ตายอย่างรวดเร็วเลย ตายเร็วมาก อ่ะ ขอข้ามไป wave สุดท้ายเลยแล้วกันว่าจะไปถึงตอนไหนเนาะ เค นี่มาถึง เก้าสิบเอ็ด เลยนะเนี่ย มันมาไกลกว่าที่คิดว่ะ ตอนแรกพี่ตีไว้แค่ wave แปดสิบ เอง แต่ตอนนี้ก็คิดว่าไม่ไหวนะครับ damage ไม่พอด้วย เพราะงั้นสำหรับใครที่เล่นแบบดูโอก็ลองแบ่งเพื่อนเล่นดูนะครับว่า เอ้ยเพื่อนเอาทีม support อย่างตัว Mewing ไปด้วยนะ มัน stun ดีมากเลยอะไรประมาณนี้นะครับ หรือไม่ก็เอา Astro Upgrade Titan Cameraman ตัวนั้นก็ไปได้ไกลนะ อ่ะ อันนี้ก็มาที่ wave เก้า สิบสอง นะครับ ถือว่าพอตัวเลยแต่ว่าถ้าไม่ auto skip อะจริงๆ ก็คิดว่าประมาณ แปดสิบเก้า เก้าสิบ ก็เริ่มไม่ไหวแล้วแหละ ตัว Toilet มันเลือดเยอะไปนะครับ ตัว Mewing damage มันน้อยอะ damage แค่ ดี พี เอส ต่อวิหมื่นห้ามาได้ไกลขนาดนี้ก็คือไกลมากแล้วนะครับ เห็นปะครับ Endless ก็ไปได้ไกลขนาดนี้ก็สามารถแบก Nightmare ได้สบายๆด้วย นี่เลยเป็นเหตุผลที่พี่ชอบตัวละครน้องมิวตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็น Legendary ที่ โอ พี ที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับ ก็ตีกว้างตีไกลตีแรงแถม stun ได้ด้วยถือว่าสุดๆแล้ว หลังๆรู้สึกเหมือนช่องพี่เป็นช่องวิจัยเลยวะ <laughs> เล่นตัวละครตามวิจัยอะไรประมาณนี้เหรอ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอตัดเข้าสู่ช่วงแจกตัวละครนะครับผมอืมรอบนี้แค่สามร้อยกว่าคอมเมนต์เองนะครับ เพราะงั้นนะครับ ใครที่ทำถูกกติกาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้สูงนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรอดูแล้วกันนะครับ ว่าใครจะได้ตัวละครอะไรไปบ้างนะครับ เหมือนเดิมแฮชแท็กกาชาปอนแล้วก็ระบุเวลานะครับ อ่ะ กดค้นหาเลยแล้วกันว่าจะได้กี่คนนะครับ ไหนดูซิคอมเมนต์ทั้งหมดเนี่ยจากสามร้อยกว่าคอมเมนต์มั้งถ้าจะไม่ผิดเมื่อกี้เนาะ อ่ะเนี่ยมันก็ขึ้นมาแล้วเห็นปะว่ามีกี่คอมเมนต์นะครับ ก็ตามจริงนะครับประมาณ สามร้อย กว่า แต่ว่าคนที่ทำถูกกติกานะครับมีแค่ แปดสิบ คอมเมนต์เองนะครับถือว่าน้อยมากตีไว้ประมาณ หนึ่งในสี่นะครับจากทั้งหมดก็ถือว่าน้อยเลยอ่ะกดดูซิคนแรกเป็นใครกัน อ้าวกดไม่ติดเอาใหม่สิอ่ะคนแรกนะครับติดตามมา สามสี่ เดือนแล้วพิมพ์มาหลายคลิปแล้วเชื่อพี่ว่ามีคนพิมพ์เยอะกว่าน้องเว้ยมันจะมีน้องคนหนึ่งอ่ะที่พิมพ์แบบทุกคลิปจนพี่จำชื่อมันได้อ่ะจนทุกวันนี้มันยังไม่ได้ตัวละครไปเลยเว้ย <laughs> ตัวที่ได้ไปก็เป็นอัปเกรด Titan Speakerman นะครับก็ตามที่บอกไปนะครับพี่จะแจกเฉพาะตัวละครที่มีให้สุ่มในตู้ทั่วไปเท่านั้นนะครับผมและคนสุดท้ายนะครับโอ้ username ยาวเกินโอเคครับตัวละครที่น้องได้ไปก็เป็นอัปเกรด Titan Cameraman นะครับผมอ่ะในคลิปนี้ไม่มีแจกตัวละครนะครับแต่คลิปหน้าจะเป็นวงล้อตัว slow นะครับก็จะมีแจกตัว godly เนาะแจกเป็น godly เก่านะครับก็หวังว่าจะมีคนมาร่วมกิจกรรมเยอะๆนะครับแล้วก็ทำให้ถูกกติกากันด้วยนะครับผมเพราะว่ากิจกรรมแจกตัวเนี่ยพี่จะทำถึงแค่ สามสิบ เมษายนนี้นะครับและส่วนวันนี้ไม่มี fan art นะครับอ่ะโอเคครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมเจอกันครับบ๊ายบาย